ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ พบกับเราเช่นเคยครับแม่แม่จ๋าทางช่องพลาย แสงจันทร์ Channel นะครับผม วันนี้ฝนตกหนักมากเลยครับแม่แม่จ๋า เนาะเล่นโคลนจนอิ่มแล้วครับก็เลยให้เล่นบอลต่อครับคุณแม่จ๋า เล่นโคลนอิ่มแล้วก็เลยให้เล่นบอลต่อครับผมอากาศดีครับผมร่าเริงครับวันนี้เขาร่าเริงมากๆเลย ได้เห็นน้ำฝนยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์อีกครับผม สนุกไหมลูกพี่ และเกลือกตัวกับคุณแม่ลำไยนะครับผมวันนี้ ตาเอ๋ ไปเล่นไปไปเล่นไปยังไม่ได้ให้กินหรอก รอครับรอออเดอร์ <laughs> นึกว่าจะมีออเดอร์นะครับผมเนาะ มาเล่นแล้วนึกว่ามีออเดอร์ <laughs> พ่อควานเอาคุณป้าเข้ามาเมื่อกี้กลางฝนนะครับผมเนาะก็เห็นน้องเล่นอย่างสนุกเลยพ่อควานก็เลยอยากอัปเดตให้แม่ๆได้ดูกันพอมาถึงก็หายเลยไม่เล่นแล้ว <laughs> พอพ่อควานเอากล้องมาก็ไม่ยอมเล่นเลยเลยเลยโยนลูกบอลเนาะให้น้องเล่นเลยครับแม่ๆจ๋า นี่แหละครับผม วันไหนฝนตกในวันนั้นคือเหมือนกับได้ขึ้นสวรรค์เลยครับน้องแสงจันทร์ของเรา มีความสุขมากๆดูดูทำครับ อะไรลูกฮะ โอ้ออกลูกเป็นลูกบอลเหรอฮะ กกไข่บ่น่ะ สนุกใหญ่เลยครับแม่แม่จ๋า ดูสิครับ โอ้ยสกปรกมากๆเลยลูกใครเนาะนี่เนาะลูกใครก็หลานใครก็มาดูเอาเด้อครับแม่แม่จ๋า เนาะลูกใครหลานใครก็มาดูเอานะครับผม เละเทะหมดเลยครับผม เนาะ เละเทะหมดเลยนะครับผม ฝนตกหนักมากเลยครับแม่แม่จ๋าเริ่มตกตั้งแต่สี่โมงแล้วนะครับผมเนาะ ก็ยังไม่หยุดเลยครับผม เละเทะหมดเลยครับผม มอมแมมครับผม วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เปิดร้านไหมคุณแม่จ๋าฝนตกหนักเหลือเกินครับผม ดูท่าทางจะไม่หยุดด้วยครับนี่ เดี๋ยวสิ อ่าเล่นต่อเร็วไป ไม่อยากเล่นเหรอฮะ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วครับผมเพราะว่าวันนี้พ่อควานเอาคุณป้าลงมาก็ตกตั้งแต่นู่นอยู่บนป่าแล้วครับผมเนาะดูน้องเล่นจนเละหมดเลยครับพอดีพ่อควานมาเห็นน้องเล่นก็เลยอยากอัปเดตให้แม่ๆได้ดูกันเนาะ <laughs> มาไม่ทันวิ่งไปเอากล้องมานะครับก็ หมดแล้วครับไม่เล่นแล้ว <laughs> อยากจะเล่นกับพ่อแล้วแต่ไม่ได้แล้วครับเละอย่างนี้ไม่เอาแล้วครับ พ่อไม่อยากเล่นด้วยแล้วครับผมเนาะ เด็กสกปรกนี่ใครอยากเล่นด้วยเนาะแม่ๆเนาะ ก็ล่วงออกมาสิครับ เดี๋ยวพ่อเก็บให้เดี๋ยวพ่อเก็บให้ โอเคครับผม เรียนต่อลูก ไปลองน้ำฝนนี้แล้ว แสงเอ้ย แสง แสงครับ แสงครับ จ้าเอ มามาทางนี้มานึกว่าอะไรออเดอร์ครับผมนึกว่ามีออเดอร์เนาะ เออ นี่เรายังไม่ให้ทานนะลูก ยังไม่ถึงเวลาเลยลูก เดี๋ยวเราฝนหยุดก่อนลูกแฉะมากๆเลยเพราะว่าหญ้าของพ่อควานก็เปียกน้ำฝนหมดเลยครับดูก็เลยรอก่อนแป๊บนึงคุณแม่จ๋าฮะ ให้เสด็จน้ำก่อนนะครับผม หิวแล้วลูกหืมเดี๋ยวให้กินกล้วยก่อนเดี๋ยวกินกล้วย เดี๋ยวให้กินกล้วยเด้อ ตายแล้ว ไปเล่นกับแม่แล้วไปอ้อนแม่แล้วครับผม อ่าโมโหแล้วโมโหแล้ว โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหหิวแล้วครับผม เด็กดื้อโมโหหิวแล้วเด้อ โอเคเดี๋ยวพ่อควานลองเข้าไปเล่นกับน้องดูครับผมเนาะ เดี๋ยวแม่ควานมาพอดีเลยโอเคครับผม อ่าอ่า เล่นคนเดียวอ่ะ <laughs> เอา ดูสิครับ โอ้ยมอมแมมเลยเนาะ แม่แม่เนาะ มอมแมมเลยครับผมเด็กดื้อของเรา จ้าเอ ดูทำครับโอ้น่าตบก้นสักทีมั้งนี่ดูดูทำเด้อแม่แม่เอ๋ยดูก็ทำนะครับผมท่าอะไรนี่ลูกฮะ เขาเรียกท่าอะไรนี่ มาดูครับผมดูดูเออโอ้ย โอ้ยนอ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  พอควานกะว่าจะไม่เล่นกับน้องไม่เล่นแล้วแม่แม่จ๋า <laughs> นอนนอนอยู่กับลูกบอลนี่แหละครับผมเนาะ มีความสุขเนาะ มีความสุขมากๆเลยครับผมเด็กดื้อของเรา แม่ลำไยก็โยกนะครับผมโยกซ้ายโยกขวานะครับผมเนาะอยู่นิ่งไม่เป็นเลยครับคุณแม่ลำไยนะครับผม คลานไปเอาไปคลานไปเอาลูกบอลลูกเออคลานไป โอ้ยไม่อยากจะลุกแล้วโอ้ยโอ้ยหนักก้นเลยหนักอะไรนะโอ้ย โอ้ยดูดูครับผมบิดขี้เกียจ เด็กเด็กขี้เกียจ เดี๋ยว <laughs> ขี้เกียจ ไม่อยากจะเล่นทางคุณป้านะครับผมพอเล่นอยู่ฝั่งคุณป้านี่จะโวยวายนะคุณป้าโวยวายส่วนคุณแม่ลำไยนี่ชินแล้วครับผม เนาะชินแล้วครับผม โอ้ แม่แม่ก็จะเพิ่งเบื่อนะครับผมเนาะเพราะว่าพ่อควานก็ไม่รู้จะอัปเดตยังไงดีครับให้แม่แม่ได้ดูน้องนะครับผมว่าน้องไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับผมก็อยากให้แม่แม่ได้ดูน้องเวลาน้องร่าเริงนะครับผมเนาะมีความสุขนะครับผมแม่แม่ได้ดูแล้วจะได้มีความสุขไปด้วยกันนะครับผมเนาะนี่พ่อควานก็ ฟ้าก็ร้องเนาะก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงเพื่ออยากได้ภาพน่ารักน่ารักนะครับผมให้แม่แม่ได้ชมกันนะครับผม เพราะว่าพ่อควานตัดต่อไม่เป็นแม่แม่เอ้ย <laughs> นี่ก็คือสุ่มนะครับผมเนาะตอนแรกก็กะว่าจะมาเห็นภาพดินๆนะครับผมพอดีวิ่งไปเอาโทรศัพท์มาก็ <laughs> น้องหยุดเล่นแล้วก็เลยโยนลูกบอลให้น้องเล่นต่อนะครับคุณแม่จ๋าน่าจะเล่นตั้งนานแล้วแหละครับผมตั้งแต่พ่อควานขึ้นไปเอาคุณป้าในบนป่าแล้วครับผม เพราะว่าขึ้นไปก็กลางฝนนะครับผมเนาะพ่อควานก็เดินขึ้นไปเอาคุณป้าบนป่ากลางฝนเลยนะครับผม เหนื่อยแล้วบอลูกอืม สงสัยท่าจะเหนื่อยแล้วครับแม่แม่จ๋า เล่นตั้งนานแล้วครับดูดูแล้วน่าจะเล่นตั้งนานแล้วแหละครับผม เลาะเลาะ เลาะเลาะแถวข้างรั้วครับเพราะว่าจะมีสะเก็ด สะเก็ดฝนเนาะ <laughs> ละอองฝนพูดง่ายคือละอองฝนเนาะสะเก็ดฝน <laughs> ละอองฝนครับผมกระเซ็นเข้ามาเนาะ น่าเตะมาเตะมาเตะมา เร็ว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 เตะมาเลยเตะเลยบึ้มบึ้มเออเตะไปเตะไปอู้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 ไปต่อไปต่อ แหมพอเชียร์อยู่นี่เอาเตะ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 เร็วเร็วเร็ว ดูหางเห่าเยอะครับแม่แม่จ๋า เอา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  เอา ก็เสียไหมครับ ดูทำด้วยแม่แม่ดู ดูทำครับเหลมองพ่อควานด้วยนะครับ มีการเหลมามองด้วยเป็นยังไงกวนไหมล่ะ <laughs> มาพ่อมาเล่นด้วยกันมา โอ้พ่อไม่เล่นด้วยแล้วครับผมสภาพแบบนี้รับไม่ได้เนาะแม่แม่เนาะ ดูครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยเด้อครับแม่แม่จ๋า เพราะว่าน้องก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับก็ ปีสี่เดือนแล้วนะครับผมเนาะ แม้กระทั่งคุณแม่ลำไยนะครับผมนานราวๆสองปีกว่าแล้วครับคุณแม่ลำไยเนาะ ตั้งแต่อุ้มท้องมาจากดำเนินสะดวกครับผมก็ไม่เคยออกไปไหนเลยนะครับผม จนกว่าคลอดน้องนะครับผมก็ พ่อควานนะครับคิดว่านะครับอีกสองเดือนนะครับผมเนาะอีกสองเดือนนิดๆนะครับสองเดือนเศษๆนะครับพ่อควานก็ขึ้นหมดหน้าฝนนี้ก็ควานกะว่าจะ พาน้องแยกนะครับ คือจะเอาคุณแม่ลำไยไปฝึกด้วยนะครับก็เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งครับแม่จ๋าเนาะดูความพร้อมด้วยแต่ ความคิดของพ่อควานก็ว่าจะแยกอยู่ครับผม เนาะยังไงก็ฝากแม่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมเนาะ ก็ฝากติดตามครอบครัวของเราด้วยนะครับผมฝากช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับแม่ๆจ๋า เนาะเพราะว่ายอด ยอด sub เรายังน้อยนะครับผมเนาะยอด sub เรายังน้อยมากๆเลย คือเราไม่มี content จะถ่ายครับคุณแม่จ๋าก็คือมีได้แบบนี้นะครับผมเนาะให้แม่ๆได้ดูนะครับผม ก็ content เดิมๆนะครับผมเนาะ แต่ก็มาเริ่มใหม่ให้แม่ๆได้ดูกันนะครับผมเป็นบางครั้งบางคราวครับนานๆทีนะครับคุณแม่จ๋านานๆทีเนาะสวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับยังมานี่มามามาฝั่งนี้มามา เร็ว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  อิ้ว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 เร็ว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  ไล่น้องไก่ เร็ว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 โอ้ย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 หิวยัง หิวยังครับ หืมหิวยังครับ ก็ คือเห็นสภาพน้องร่าเริงก็อยากอัปเดตให้แม่ๆได้ดูนะครับผมเนาะ ความเป็นอยู่ของครอบครัวของเรานะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็อัปเดตให้แม่ๆได้ดูเนาะก็พอ สังเขปแล้วนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวยังไงนะครับผมถ้ามีช็อตเด็ดหรือว่ายังไงเดี๋ยวพ่อควานสุ่มสุ่มถ่ายให้แม่ๆได้ดูอีกทีนะครับผมเนาะจะพยายามทำให้แม่ๆมีความสุขเหมือนกันนะครับผมเนาะ วันไหนที่น้องร่าเริงสุขภาพแข็งแรงนะครับผมอารมณ์ดีพ่อควานก็อยากให้แม่ๆได้เห็นนะครับผมภาพภาพนั้นนะครับผมอยู่ในใจแม่ๆนะครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อควานก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณครับยังบ๊ายบายจ้าเอตาแป๋วเชียว